แล้วเมื่อไหร่ท่านจะมา
ไม่ทราบครับ
แล้วพวกผมต้องรออีกนานแค่ไหน
อันนี้ก็ไม่ทราบครับ
ห้องน้ำไปทางไหน อย่าบอกนะว่าไม่ทราบ
ไม่ทราบว่าทุกคนกำลังรอฉันอยู่เหรอคะ
แม่หนู อันนี้เขากำลังประชุมกันลูก ถ้าจะมาช้อปปิ้งนะไม่ใช่ตึกนี้นะคะ
ฉันก็มาประชุม
ใส่ส้นสูงขนาดนี้ กระโปรงสั้นขนาดนั้น ผมว่าเปลี่ยนจากประชุมไปเดินแบบจะเหมาะกว่านะครับคนสวย
ขอโทษนะครับ คุณคือ
หน่วยงานนี้ ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามานะคะ เชิญค่ะจ่า
ครับ
ลากออกไป
ได้ครับ
คิดว่าฉันเป็นโจรเหรอ
โจรสวยๆอย่างคุณน่ะ ผมยอมให้ปล้นใจเลยเอ้า จ้าปล่อย ผมจะเป็นคนลากโจรออกไปเอง
คิดว่าจะได้รับการต้อนรับแบบนี้
หรือว่าโจรจะมีใจ
อย่าขัดขืนดีกว่า คุณหนีผมไม่พ้นหรอก
ความดี ที่